สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้จะมาตีบวก เสริมทีมสักนิดหน่อยนะครับผม วันนี้จะมาขึ้นบวกหกวารานนะครับ ถ้าตีติดจะมีมูลค่าอยู่ที่ สี่สิบสอง เอ็ม นะครับผม มาเริ่มกันเลยนะ คลิปวิดีโอนี้อาจจะสั้นนิดหน่อยนะ มีสูตร มีสูตรครับ มีสูตร สองบวกหนึ่งนะครับ ให้มันแตกไป ลุยกันเถอะ แตกครับผม แตกแน่แบบนี้ ถ้าติดนี่ปลดทิ้งอย่างเดียวนะครับ เออ ทำได้ลูกพ่อ เอ๊ะ ทำไมมันดีเลยจังว่า มานะครับผม ขึ้นบอกหกนะครับ ชนกันสิบสองทีนะครับ มีสูตร มีสูตรนะครับผม เอาไปเปลี่ยนไป เอส ที แล้วก็ ชนสิบสองที เดี๋ยวแม่งก็แตก เชื่อผม ไป สิบสองทีนะครับ สอง สาม เอ้ย เอ้ย สั่นวะ สั่นวะ สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกสองที วาลานบอกหก เอ็ด สอง รอครับ รอมันผิวมันเทียบเทียบกัน ไป เฮ้ย เฮ้ย ตั้งไอสัตว์เอ้ย ดูกู้คืนกันนะครับผม ชิบหายเอ้ย อ้าว อ้าว จี เอ็ม ห้าวเหรอ จี เอ็ม เจ็ดเค เอ่อ ก็ขอจบวิดีโอนี้เพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกด Subscribe ถ้ากดติดตามไว้ด้วยนะครับผม เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ